ทรงต่อไป รองทรงต่ำจอนบางทรงนี้แหละ ใช้หวีเล็กอย่างเดียวนะ ดูนะ ขอบทรงจะอยู่ที่หางคิ้วเนี่ยหางตาเนี่ย ความสูงนะพี่นะนี่รองทรงต่ำนะ ถ้ารองทรงกลางอยู่ที่หางคิ้วรองทรงสูงอยู่ที่ขมับเนี่ยด้านบนเนี่ย ขอบทรงนะ อันนี้เราจะเป็นรองทรงต่ำจอนบางใช้หวีเล็กในการตัด เนี่ย7 จุดที่เราฝึกหวีเล็กวันนั้นพี่เจตก็ทันอยู่เนาะ
ทันครับ
นะครับคือการวางหวีนะทีเนี้ย หวีที่1นะเห็นไหมครับตัดขึ้นไปเงี้ย วางหวี45 องศา1หวี หวีที่2เชื่อมกันขึ้นมานิดนึง หวีที่2หวีที่3โค้งออกมาครับโค้งออกนิดเดียว ขอบทรงจะอยู่นี่แล้วครับ หลังจากนั้นตรงนี้เราค่อยเก็บรายละเอียดตรงนี้หวีผมต้องเก็บให้บาง เทียนยังไม่หยอดน้ำมันเลย เสียงมันดังถ้าหยอดน้ำมันจะนิ่มเลยนะ
ปีนี้ของใครอาจารย์
ข
เกินไหม
องพี่เจ
ของพี่เจดนะ
ขอน้ำมันมาหยอดหน่อยเอาน้ำมันเขาก็ได้เลย
สีเขียวนะ
ไม่เอาน้ำมันขาวนั่นแหละ
สีขาวเหรอ
จุดที่1แล้วนะจุดที่1
มันต้องหยอดตลอด
หยอดช่วงก่อนตัดครับสัก
หยอด
พี่เจเอา
ทุกวัน นิดนึง
หยอดหูสองข้าง
เป็นกับ ขวาข้าง จะเงียบลง ถ่ายอยู่เนาะโอเค จุดที่2ครับบนหู อันนี้ขอบทรงเห็นแล้วนะมองเห็นกันนะ จุดที่2งัดหูมา เห็นไหมครับใช้ส่วนที่2ในการตัด ตั้งขึ้นตรงๆนะงัดขึ้นสันหวีชิดฟันหวีเอียง1 2ยก นิดเดียวครับ3โค้งขึ้น เนี่ย แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดด้านล่าง2จุดละขอบตรงนี้3ไล่ลงด้านล่างครับทีนี้เห็นไหมปลายหวีเป็นวัดฐานเห็นไหมครับ จุดที่3 1หวี หวีที่2ยกขึ้น3รอยโค้งขึ้นครับผม เห็นไหมแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดนึง3จุดแล้วนะ ตำแหน่งที่4ทีเนี้ยตำแหน่งที่4ครับเก้าอี้เราไฮดรอลิกครับเราแบ่งเป็น2ส่วนถูกไหมซ้ายและขวาเราเริ่มตรงไหนก่อนตรงนี้เลยครับ งัดขึ้นไปเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ด้านหลังความสูงอยู่ที่ใบหูล่างนะครับติ่งหูล่างนะดูนะ หรือว่า1หน้าหวีใหญ่หวีเล็กโทษทีเอียงออกสันหวีชิดฟันหวีเอียงเห็นไหมครับ งัดขึ้นไป กรอบทรงอยู่นี่นะ เราใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์วัดไล่ไปฝั่งนู้นครับดูนะ ไล่กรอบทรงให้ได้ก่อนแล้วก็เก็บรายละเอียดด้านล่าง งัดออก งัดออก แล้วค่อยเก็บรายละเอียดครับตรงนี้ เห็นกรอบทรงไหมเอ่ย เห็นไหมกรอบทรงนี่นะ มามุมนี้ต่อเลยนะครับจากนี้มานี่เหมือนเดิมครับงัดขึ้นไปวัดฐาน งัดขึ้นตรงเนี้ยสันหวีเราจะ ฟันหวีเราจะจมนะครับตรงเนี้ยถ้าฟันหวีจมมันกินผมขาวเลยนะ เนี่ยไล่ขึ้นไปอย่างนี้เห็นไหม สันหวีชิดฟันหวีเราเบี่ยงออก นะครับ นี่เก็บรายละเอียดนะครับ งัดขึ้น อันนี้ตำแหน่งที่เท่าไหร่4เนาะ
สี่
ต่อไปก็คือ5ครับผมตรงนี้
สาม
ต่อนี้เลยเหมือนเดิมครับเข้าไปนี่เลย ฟันหวีงัดเข้าไป หันไม่ได้ครับจะได้ไม่มืดโอเคได้ละ เดินตามมานะท่านผู้ชม <laughs> ฟันหวีงัดผมสันหวีชิด ฟันหวีเอียง
ออก
ห้ามอย่างนี้นะลอยขึ้นนี้อุออกเยอะจังเลยนะก็บอกสุดท้ายก็แหว่งครับเพราะฉะนั้นดึงออกครับผมงัดผมออกมาไหมตึ๊บเดิน1ครั้ง เก็บไล่นิดเดียว45องศาเก็บตรงนี้ไปเชื่อมตรงนี้ครับเนี่ยมุมนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยหนาๆอยู่ เห็นนะ ไล่ขึ้นนิดเดียวครับ ค่อยๆเดินช้าๆเดินเก็บหวีเล็กปัตเตอร์เลียนกับหวีต้องอยู่ด้วยกันนะอย่าให้ปัตเตอร์เลียนออกนอกหวีนะครับ เห็นไหมมันก็จะเชื่อมกันพอดี แล้วก็ไล่ขึ้นด้านบนเชื่อมขึ้นมาหาด้านบนเนี่ย1หวี2และ3เสร็จแล้วเก็บด้านล่างนิดนึง อันนี้คือตำแหน่งที่5ถูกไหม ตำแหน่งที่6บนหูครับทีนี้ใช้ตำแหน่งที่2ของหวีในการตัดช่องที่2งัดขึ้นครับเห็นไหม1หวี2หวียก3หวีโค้งขึ้นนิดเดียวแล้วค่อยเก็บรายละเอียดนิดนึง นะเห็นกรอบทรงหรือยังอยู่นี่นะ สุดท้ายปลายหวีอยู่ที่ติ่งหูล่างถูกไหมครับ สันหวียกลอยขึ้นฟันหวีจมผมเลยนะโคนหวีเล็งไปหาตรงนี้อันนี้คือโคนหวีนะครับเล็งไปหาตำแหน่งที่6เราอย่าให้ปลายหวีลอยอย่างนี้นะครับถ้าปลายหวีลอยขึ้นตรงนี้ก็จะสูงถูกไหม เพราะฉะนั้นปลายหวีต้องชิดนะดูนะครับเนี่ยค่อยๆเดินทีละนิด ตัดผมให้ติดบิด บิด บิดค่อยๆเดินไป แล้วก็เชื่อมอย่างนี้ครับงัดเชื่อม งัดลง นิดเดียว เสร็จแล้ว ตัวนี้กันขอบเหมือนเดิมตัวเล็ก กันตามรอยเห็นครับนิดเดียวโค้งตรงนี้ก่อน ไล่ลงไป ตัวนี้ของพี่เจตนะเนี่ย ถ้าเจ็บผมไม่เกี่ยวนะครับต้องว่าพี่เจตนะ <laughs> ม้วนตามหูโค้งตามศีรษะ ทางนี้มาเชื่อม กันต่อลงไป กัน ตามตรงนี้ต่อครับผม EK เหมือนเดิมเห็นไหมรอยเดิมเนี่ย ตรงเนี้ย วาง ตรงนี้แหละที่ลูกค้าบอกเอาออกนิดเดียวนะช่างนะช่างใหม่ๆมักจะ ไม่ค่อยเข้าใจคำว่านิดเดียว ตกลงลูกค้าผิดหรือช่างผิดครับ ช่างนะ
ช่าง
ถูกครับ ต้องคุยกับลูกค้าให้รู้เรื่องก่อนนะก่อนตัดไม่ใช่ตัดเสร็จแล้ว มันจะโดนเหมือนผมไง เสร็จแล้ว ดูขอบทรงเนี่ยเหมือนกันไหมหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไป ก็ มีดโกนกันซ้ำแล้วก็จับช่อซอยตามที่ลูกค้าต้องการ
ด้านบนมีโกนกัน
นะ อันนี้คือโอเคครับลองทรง